Physiogel Red Soothing AI Calming Gel สำหรับคุณคุณที่มีอาการผิวอักเสบแดงคันระคายเคืองเคลมว่าใช้ดีกว่าว่านหางจระเข้แถมใช้ปุ๊บอุณหภูมิผิวลดลง ห้าจุดห้า องศาเลย คุณคุณที่มองหาสกินแคร์แนวนี้อยู่วันนี้มารีวิวให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวหม่องขอมาทำความเข้าใจสั้นๆก่อนว่าอาการผิวอักเสบเนี่ยคืออะไร เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ get นะ ในทางการแพทย์การอักเสบไม่ว่าจะเป็นอวัยวะไหนเนี่ยค่ะ เขาจะมีสี่อาการด้วยกันนะคะ ก็คือปวดบวมแดงแล้วก็ร้อน คราวนี้ถ้าเป็นส่วนของผิวนะ การอักเสบของผิวเนี่ยนอกจากจะมีอาการแสบหรือว่าอุณหภูมิผิวร้อนขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ บางทีมันจะมีอาการคันยุบยิบระคายเคืองด้วย คราวนี้ก็จะเกิดปัญหาผิวแห้งลอกตามมาแล้วคุณคุณ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม Physiogel เขาออกสูตรนี้มานะคะ เพราะว่าการอักเสบของผิวปกติแล้วนะคะ ก็จะแก้ปัญหาโดยการใช้สเตียรอยด์ใช่ไหมแต่สเตียรอยด์เนี่ยเขาก็มีโทษอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะ ใช้นานๆก็อาจจะทำให้ผิวบางแล้วอาจจะเป็นมากกว่าเดิม ตัว Physiogel Red Soothing AI Calming Gel เนี่ยค่ะ เขาก็ยังคงใช้ Biomimetic Technology มาร่วมด้วยเหมือนเดิมนะคุณคุณ โดยที่เขาจะไปทำหน้าที่เลียนแบบชั้นไขมันของผิวทำให้การดูดซึมสารต่างๆเข้าสู่เซลล์ผิวทำได้ดีขึ้น และสูตรนี้ใช้ Hydrogenated Lecithin มาทำหน้าที่เป็นฟอสโฟไลปิดนะคะ ก็จะเป็นการนำพาสารเข้าสู่เซลล์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเราดูจากส่วนผสมข้างกล่องเนี่ยจะเห็นว่าเขามีส่วนผสมที่เป็น palmitamide เอ็ม อี เอ palmitamide เนี่ยเป็นกลุ่มของไขมันที่พบได้ตามชั้นของผิวหนังเขาเป็นสารที่พบใน soybean lecithin หน้าที่ของเขาก็คือเป็น anti inflammatory มาต้านการอักเสบลดการระคายเคือง ลดการคันผื่นแดงต่างๆแถมสารตัวนี้ยังมีรายงานว่าใช้แทนสเตียรอยด์ด้วยนะ เสริมด้วย panthenol ที่มาทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เสริม skin barrier อีกชั้นหนึ่ง มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นลดอาการพวกผิวแห้งเป็นขุยด้วย จริงๆตัว panthenol หมองเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะคะหมองไปเจองานวิจัยที่น่าสนใจของ panthenol คุณคุณเขามีส่วนไปช่วยลดการทำงานของ prostaglandin อี ทู รวมถึงพวก interleukin หก ที่เป็นต้นเหตุของการอักเสบแล้วก็การระคายเคืองนะคะ แล้วก็พบว่ายังสามารถทำหน้าที่ลดรอยแดงของผิวได้ด้วย มี ceramide เอ็น พี ที่มาคอยทำหน้าที่เชื่อม corneocyte ของเซลล์ผิว ว่าง่ายๆก็คือว่าช่วยทำให้เซลล์ผิวด้านบนเนี่ยเรียงตัวกันได้แบบมีระเบียบมากขึ้น เขามาทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นได้ด้วยนะคะ คราวนี้พอผิวเรียงตัวแบบเป็นระเบียบการระเหยของน้ำต่างๆเนี่ยก็ลดลงผิวก็ดูชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็สามารถลดอาการแห้งลอกคันระคายเคืองได้ นอกจากนี้ยังมีสารอีกหลายตัวที่มาทำหน้าที่ปลอบประโลมผิวลดการระคายเคือง รวมถึงมีสารกลุ่มโปรตีน Lactobacillus ferment พวกนี้ค่ะมาช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง จริงๆจะบอกว่าเป็นอะไรที่จัดเต็มสารสำคัญที่มาช่วยเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูผิวให้ความชุ่มชื้นผิวเนี่ยเยอะมาก ไม่มีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการอุดตันรูขุมขนเป็น hypoallergenic นะคะ ก็คือไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขามีฤทธิ์เป็น cooling effect คุณคุณเขาจะช่วยทำให้อุณหภูมิผิวลดลงได้ทันทีคุณคุณเห็นตามรูปไหมอันนี้ค่ะพออุณหภูมิผิวลดลงนะก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยไม่เกิดการอักเสบลดการระคายเคืองได้ ก็ถือว่าทำสูตรออกมาได้น่าสนใจเลย เดี๋ยวให้ดูเนื้อเจลเขานิดนึงนะคะ อ่ะหมองจะปั๊มออกมาสักประมาณสองปั๊มนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นเจลแบบใสเนอะเกลี่ยง่ายคุณคุณ คือทาเนี่ยกลิ่นเนี่ยเขาจะมีความแบบเย็นๆ cool ๆนิดนึงนะคะ แต่ทาผิวแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเย็นจนเกินไปหรือว่าแสบนะ คือสบายผิวกำลังดี แล้วก็ค่อนข้างจะซึมได้ดีนะคะ หลังทาผิวก็ชุ่มชื้น ส่วน packaging หมองก็ชอบเลยนะคะทำออกมาในรูปแบบหัวปั๊มใช้งานง่าย หมองเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวแห้ง แต่ว่าจะมีคันระคายเคืองโดยเฉพาะเวลาก่อนนอนนะชอบจะเป็น เป็นสูตรที่ทำออกมาแล้วหมองรู้สึกว่าตอบโจทย์ตัวเองได้ดี Physiogel Red Soothing AI Calming Gel สูตรนี้นะคะคุณคุณขนาด สองร้อยมิลลิลิตรนะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณคุณที่สนใจนะ ก็ไปตามได้ที่วสันต์นะ EVEANDBOY หรือว่าที่บูธก็มีนะคะ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee มี Lazada เดี๋ยวหมองใส่ลิงก์ไว้ให้ Physiogel สูตรนี้สำหรับหมอง คือโอเคทั้งสารออกฤทธิ์นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีที่ใส่มา คือถ้าเห็นจากสูตรเนี่ยเขาไม่ใช่แค่มาช่วยลดอุณหภูมิผิวเพื่อลดการอักเสบนะ แต่เขายังมีตัวช่วยมาเสริม skin barrier อีกหลายตัวเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวนะคะ ช่วยลดการระคายเคืองเหมาะคนผิวแห้งผิวระคายเคืองง่าย เนื้อเขาไม่ได้เหนอะหนะเลยคุณคุณคุณที่แบบผิวปกติไม่ใช่คนผิวแห้งนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ ตัว active ต่างๆที่ใส่มาก็ออกแบบมาให้เสริมฤทธิ์การทำงานได้ดี คุณคุณที่มีปัญหาผิวแห้ง ทั้งผิวหน้าผิวกายจบได้ในสูตรนี้เลยนะ ใช้กับหน้าได้ด้วย มี cooling effect นะที่ทำให้อุณหภูมิผิวลดลงแบบที่บอกฉันก็ตอบโจทย์คนที่มีปัญหาผิวอักเสบ แสบร้อนผิวช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีนะ โดยเฉพาะคนที่แบบออกไปตากแดดเยอะๆแล้วกลับเข้ามาในบ้านเราอยากให้ผิว calm ลงลดการ burn ของผิวจากรังสี ยู วี ใช้ได้เลย คุณคุณที่หาสกินแคร์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อผิวมันผิวแห้งผิวระคายเคืองง่าย ไม่อยากพึ่งสเตียรอยด์ก็แนะนำ Physiogel สูตรนี้เลยนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยามองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียมองไปแล้วค่ะ